ก่อนอื่นนะคะ ครูเนยต้องบอกว่าการที่นักเรียนเรียนแล้วจำเนื้อหาไม่ได้เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะ คุณครูต้องทำใจก่อนว่าอันเนี้ยคือเรื่องปกตินะคะ
ไทยคิดแอคคาเดมี่ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก
ทุกคนวันนี้ก็พบกับครูเนยไทยคิดอะคาเดมี่ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลกกันอีกแล้วนะคะวันนี้ครูเนยก็มาพร้อมกับน้องแมวนะคะ เอาล่ะเดี๋ยววันนี้นะคะครูเนยจะมาตอบคำถามน่าสนใจมากๆเลยนะคะมาจากคุณครูของเรานี่เองเนาะคุณครูที่มาอบรมคอร์สสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติแล้วก็ติดต่อเข้ามาเพราะมีคำถามเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณครูคนไหนนะคะที่เป็นครูสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติหรืออบรมกับเราไปแล้วเพราะตอนนี้ก็ สิบเจ็ดสิบแปด รุ่นแล้วเนาะใครยังมีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนนะคะหรืออยากจะมาแชร์ประสบการณ์สอนก็ติดต่อเข้ามานะคะทักแชทมาเล่าสู่กันฟังหรือทักมาปรึกษาขอคำแนะนำกันก็ได้นะคะครูเนยและทีมงานครูหงวนไทยคิดอะคาเดมี่ทุกคนนะคะก็จะช่วยกันดูแลแน่นอนค่ะเอาล่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะก็คือตอนแรกๆนักเรียนเรียนได้ดีจำได้แต่พอเรียนเรียนไปนักเรียนเริ่มจำไม่ค่อยได้เริ่มลืมเนื้อหาต้องทำยังไง เอาล่ะค่ะเราไปฟังแล้วก็ทำความเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะครูเนยต้องบอกว่าการที่นักเรียนเรียนแล้วจำเนื้อหาไม่ได้เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะคุณครูต้องทำใจก่อนว่าอันเนี้ยคือเรื่องปกตินะคะทำไมครูเนยถึงบอกแบบนี้นะคะเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเด็กๆนะคะใครที่สอนเด็กเนาะก็จะสามารถโฟกัสแล้วก็ฟังเราบรรยายเนื้อหาหรือสอนได้ประมาณสิบห้านาที ไม่เกินนี้ยี่สิบนาทีเยอะไปแล้วสำหรับยี่สิบนาทีแล้วก็โฟกัสกับจอตอนที่เราอธิบายหนึ่งชั่วโมงเนี่ยยี่สิบนาทีคือเยอะไปไม่ถึงได้ทีละสิบห้านาทีเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณครูสอนนะคะจะต้องสลับการสอนอย่างเช่นสอนเรื่องนี้สิบห้านาทีต้องคั่นด้วยอย่างอื่นอย่างเช่นคุยกับเด็กรีแลกซ์เล่านิทานดูวิดีโอหรืออะไรก็ได้แล้วก็ค่อยสอนต่อหรือไม่ก็เป็น part ของการให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคือจะต้องมีช่วง gap แบ่งอย่าให้เด็กนั่งฟังเราพูดนานๆเกินสิบห้านาทีอันนี้คือไม่ได้แน่นอนอ่าทีนี้นะคะทำไมครูเนยถึงบอกว่าให้คุณครูทำใจว่ามันคือเรื่องปกติเนาะเพราะว่าเราไม่สามารถคาดหวังได้ว่าเนื้อหาที่เราสอนไปแล้วนักเรียนอ่ะจะเอาไปทบทวนหลังเวลานอกเวลาหรือเอามาทบทวนถ้าเราไม่ได้ให้การบ้านครูเนยไม่ค่อยคาดหวังเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูเนยจะทำให้แน่ใจเลยว่าทุกครั้งที่สอนเนี่ยนักเรียนจำเนื้อหาได้เอาเนื้อหามาทบทวนด้วยกัน แบบนี้นะคะ ครูเนยมักจะทำแบบนี้เสมอเลย คนไหนที่เอาเนื้อหาไปทบทวนกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน แล้วมาเรียนด้วยการจำได้เนี่ย มันก็จะทำให้ประหยัดเวลาในชั่วโมง แต่ถ้าสมมุติว่ามันจำเป็นต้องลงเนื้อหารายละเอียดไปครูเนยลงเลยนะคะ อืม เพราะฉะนั้นจำไว้นะคะ การที่เด็กลืมเนื้อหาเป็นเรื่องปกติ ครูจะต้องเป็นคนทบทวน แล้วก็ดึงเนื้อหาที่เด็กๆเริ่มลืมแล้วกลับมาเรื่อยๆ กลับมาเรื่อยๆ ต่อมานะคะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือคุณครูควรจะเปลี่ยนรูปแบบการสอนให้ ให้มี pattern ใหม่ๆบ้าง อย่าให้มันซ้ำจำเจ เช่นอะไร เช่นปกติครูเปิดมาด้วยการสอนเนื้อหา สิบห้า นาที แล้วก็คุยกับเด็กประมาณ สิบ นาที หลังจากนั้นเล่นเกมประมาณ สิบ นาที ทำแบบฝึกหัดอีก สิบ นาที แล้วก็เลิกเรียนอะถ้าสมมุติคุณครูมี pattern แผนการสอนแบบนี้นะคะ คุณครูควรจะสลับไปด้วย คือเด็กรู้อะว่าลำดับต่อไปจะทำอะไร จะทำอะไร จะทำอะไรต่อไปเป็น pattern ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันน่าเบื่อ อืม อันนี้ครูเนยลองสังเกตนะคะ เพราะว่าครูเนยก็รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนักเรียนครูเนยและการสอนของครูเนยเหมือนกันเนาะ ครูเนยก็จะเริ่มสลับแล้วว่า เอ้ย ตอนแรกเนี่ยอาจจะไม่สอนละ เปลี่ยนไปเริ่มจากเล่นเกมทบทบทวนคำศัพท์เก่าก่อนเลยครั้งแรกเลย โอ้เด็กก็จะแบบอืม alert มาก ตื่นเต้น โอ้เล่นเกม จุ๊บจุ๊บจุ๊บเล่นเกมเสร็จแล้ว เด็กก็จะอยากเมาส์แล้วก็ตื้อเราเล่นต่อได้ไหม เมื่อกี้เอาแพ้คนนู้นคนนี้อยากชนะครูเนยแบบนู้นแบบนี้เด็กจะเริ่มตื้อ เราก็จะต้องแบบคุย relax เอา part คุยมาคั่นหลังจากเล่นเกม หลังจากนั้นครูเนยก็จะเริ่มสอนแล้วก็สลับเป็นดูวิดีโอตลกตลกเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย เช่นอะไร กินทุเรียนครั้งแรกอะไรแบบเนี้ยอ่าหลังจากนั้นก็ให้เด็กทำแบบฝึกหัด แล้วก็เลิกเรียนอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณครูควรจะสลับไปสลับมา ให้เขามีความตื่นเต้น มีรสชาติ มีการลุ้นในการเรียนว่าไอ้ต่อไปครูจะเอาเรื่องอะไรมาแชร์ให้เราดูนะ เป็นเรื่องแปลกๆอีกหรือเปล่า หรือว่าจะเล่นเกมอันนั้นที่เคยเล่นเมื่อนานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะหรือไม่เขาก็อาจจะมีเรื่องของเขาที่อยากเอามาแชร์ให้คุณครูฟัง เนี่ยค่ะเนาะเป็น part พวกนี้นะคะ ขั้นที่สี่นะคะก็คือครูเนยอยากให้ทุกคนเนี่ยให้เวลากับนักเรียน หมายความว่าไง หมายความว่านักเรียนที่จะต้องจำเนื้อหาใช่ไหมคะ นักเรียนก็คนเนาะไม่ใช่ robot เพราะฉะนั้นเนี่ยคลังคำศัพท์ครั้งละสิบห้าคำหนึ่งบทเรียนสิบห้าคำเนี่ย บางทีมันเรียนชั่วโมงเดียวจำไม่ได้หรอก เรียนชั่วโมงเดียวจำไปอีกยี่สิบชั่วโมงมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เด็กๆจำเนื้อหาได้ดีครูเนยมักจะเผื่อเวลาประมาณสิบนาทีหรือไม่ก็ เจ็ดแปด นาที ให้เด็กได้ทำแบบฝึกหัด บางครั้งก็เป็นรูปแบบของเกม ก็คือให้เด็กแบบเล่นเกม แล้วก็พยายามจำคำศัพท์ อ่าจะได้ตอบคำถามให้ถูกตอนเล่นเกม คือให้เด็กเขามีแบบช่วงเวลาได้โฟกัสกับกับคลังข้อมูลคลังคำศัพท์ที่เราจะให้และให้เขาพยายามสร้างรูปแบบการจำที่เป็นแบบเฉพาะของเขาเองอะไรประมาณนี้ค่ะ หมายความว่าไงถ้างงเช่นอ่าสมมุติคำว่า Peculiar ของครูเนยอะภาษาอังกฤษตอนครูเนยเรียน peculiar แปลว่าแบบแปลกๆอย่างเงี้ยอ่ะครูเนยก็จะจำด้วยคำเนี้ยเคยได้ยินในเพลง คือครูเนยมีbackground ความทรงจำมีประสบการณ์ ที่มัน connect กับประโยคนั้นอ่ะเด็กก็จะมีแบบนั้น เช่นอะไร เช่นคำว่าโทรทัศน์ เอ้ยน้องคนนักเรียนคนหนึ่งของครูเนยจำคำนี้ได้แม่น เพราะว่าพ่อเคยบอกเคยสอนคำนี้ว่าโทรทัศน์เด็กก็จะจำได้แม่น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติครูเนยแบบพูดแล้วก็ทำกิจกรรมถามเด็กตลอดเลย ไม่ให้เด็กไปแบบอยู่กับตัวเองบ้าง มันจะทำให้เด็กจำยากนะคะ อันนี้คือการให้เวลาเด็ก ให้เวลาทำกิจกรรม ให้เด็กๆได้โฟกัสกับตัวเอง ได้ take note ได้ทำแบบฝึกหัด ได้ทำข้อสอบอะไรประมาณนี้ค่ะ ข้อสอบเกมนะ อ่า เนาะ ควรจะมีช่วงเวลาแบบนี้นะคะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะก็คือเอาเนื้อหาเก่าๆมาทวนเสมอ อันนี้สำคัญมากเลย อย่างน้อยคุณครูควรเตรียมเวลาไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีนะคะ ในทุกครั้งเลยครูเนยทำแบบนี้นะคะ เพื่อทบทวนเนื้อหาเก่า และเอาคำศัพท์เก่าๆมาขยายเป็นรากศัพท์ ครูเนยชอบทำอย่างนี้ เช่นคำว่ากินอย่างเงี้ยค่ะ อ่า สอนไปละช่วงเวลาของการทบทวนครูเนยก็จะเริ่มแตกคำศัพท์ แล้วก็เอาสถานการณ์ตัวอย่างของคำว่ากินมาใช้เพิ่ม เช่นอะไร เช่นกินเล่น เอ้ย หมายความว่ากินแล้วก็เล่น แปลว่าแบบ เอ่อ relax eating not not a big meal อะไรเงี้ย กินเล่น อืม หรือไม่ก็คำว่าน้ำอย่างเงี้ย อ่ะ สอนอีกรอบครูเนยก็แตกคำศัพท์บ้างเป็นแม่น้ำ ว่าแม่บวกน้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ หรือไม่ก็เป็นน้ำดื่ม แปลว่า drinking water หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นก็คือควรจะหมั่นทบทวนนะคะ การที่คุณครูลองทำตาม pattern ที่ครูเนยให้ไปเนี่ยนะคะ ครูเนยก็เก็บมาจากประสบการณ์ตัวเอง แล้วก็ฟังๆจากเพื่อนคุณครูคนอื่นๆนะคะ ใครมีคำแนะนำอะไรก็ คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็ไอเดียดีๆในการสอนด้วยกันได้นะคะ หวังว่าคำตอบของครูเนยนะคะ จะตอบคำถามของคุณครูที่ว่าตอนแรกๆนักเรียนจำได้ดีมาก แต่พอเรียนไปเยอะๆแล้วเริ่มจำได้น้อยลง หวังว่าเรื่องพวกนี้จะช่วยได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมนะ ใครอยากได้ประสบการณ์การสอนดีๆ ไม่รู้จะเริ่มต้นสอนภาษาไทยออนไลน์ยังไง ติดต่อมาได้เลยนะคะ บอกไปว่าดูวิดีโอครูเนยได้ส่วนลดแน่นอน ครูเนยนะครูเนยรหัส แปดศูนย์ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
ไทยคิด Academy ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก